สวนหกหกก็สร้างแต่ว่าหกแนวอย่างแนวกินหกแนวอย่างแนวกินบ่เป็นหยังดอกหกแนวกินบ่ได้จังจะให้มันหก
อืม ฝนตกลงมาคืนเดียวเมื่อคืนเบิดคืนมันเลยเป็นจื้นๆ
แนวอย่างแนวกิน บ่ได้บ่ได้
เลามักปลูก ยายเลามักปลูก
ม่วงก็มีกินบักสีดาก็มีกินบักเขียบก็มีกิน
บ่กินก็ บ่เป็นหยัง ปล่อยให้กระรอกกระแตกินช่วยก็ได้ดอก
กระรอกกระแตมันจะความจะความกินแต่ใหญ่ๆ
<laughs>
ไม่น้อยๆก็บ่กินเฮ็ดหลาย
มันหวานเดะเนาะ
กระรอกกระแต
เจ้าว่าบ่
มักคักมักแน่
ไปออกไป อันนี้ก็ต้นบักขามเทศหวาน ต้นบักใหญ่ ปลูกหลายต้นบ่ได้ มันหนามหลาย
โอ้ยอยู่สูงๆของกันยังบ่ทันได้หนีจะไปนะเหีย
มันละหลายเนาะ แต่ปีกายนี่บ่มีบักเขียบใส่บุญข้าวสากเดะ
ปีกายมันฝนตกเลงปีนี้มันหัวตะตกมา
อืม ไปเบิ่งดูได้หลายปานใดบ่ สิพาไปเบิ่ง
นั่นได้บ่หั่น
ป๊าด ลงดูพี่น้อง ผู้ใดว่ามันน้อยพู้นน่ะ มาเด้อลูกหลานผู้ใดบ่มีบักเขียบ มาหายาย ยายแปเด้อ ยายแปสิเอาให้เอาต้อน
เอาหาม ไม่เอาบ่เขียนแต่ว่าจะให้กระเป๋ายายหูขาดก็แล้วกัน
มันก็หนักเด้ฮ้ายเนาะ
เอาก็บ่เอาไป
มึงดูได้หลายคักบ่ เอาไปไว้ท่าลูกท่าหลานว่าซั้น สิได้เอารถเข้าไปส่งในบ้าน ประตูก็ยุ่งยากยาก
สิออกได้หรือเข้าไปทางในเลย
<laughs> มันสิเป็นลัดเจ้าของแล้ว อันนี้ให้หลาน